เชื่อว่านะครับวินาทีนี้นะครับเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับคำว่า traction control กับทางออฟโรดนะครับคนที่เล่น สี่คูณสี่ คงรู้จักกันมากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะยังไม่รู้จักมากนักว่า traction control มันคืออะไรมันสู้กับทางออฟโรดได้หรือเปล่ามันต้องเป็น diff lock นะมันต้องเป็น limited slip นะครับ เชื่อว่าหลายคนช่วงแรกๆก็ต่อต้านนะครับแล้วก็หัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าตลกนะครับเกี่ยวกับอาวุธที่เรียกว่า traction control นะครับบก.ก็เคยบอกหลายครั้งว่าวิศวกรที่เขาพัฒนาระบบเนี่ยเขาไม่ได้คงไม่ติงต้องอะนะเขาก็ไม่ได้พัฒนาเล่นๆนะครับรถหลายยี่ห้อไม่มี Diff Lock ไม่มี Limited Slip เช่น Toyota Fortuner นะครับ แม้แต่ Isuzu Mu X นะครับตัวใหม่ สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยที่เปิดตัวเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม เนี่ยก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องสู้ด้วย สี่ Slow กับ Traction Control ซี เอส Traction Control นะครับ ตัวอย่างในคลิปที่เห็นในภาพนะครับ เป็นรถ Ranger สามจุดสอง นะครับทริปนี้ไปกัน ห้า คัน หลากยี่ห้อนะครับ ถามว่าบางเนินเขาสู้ด้วย Diff Lock ไหมบางเนินสู้ด้วย Diff Lock นะครับได้ลองแล้วนะครับบางเนิน diff lock ไม่รอดครับเพราะอะไรครับ เมื่อเปิด diff lock ปุ๊บล้อคู่หลังก็จะส่งไปพลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดการแขวนทะแยงอย่างมุมเนี้ยนะครับ ก็จะเหลือแค่ล้อซ้ายหลัง ที่จะจับล้อหน้าก็อิสระนะครับ ไปไม่ได้ยิ่งปั่นก็เหลือแค่ล้อเดียวนะครับกำลังกดไม่พอ นะครับ ก็ต้องใช้ traction นะครับปิด diff lock ใช้ traction control traction control มันก็จะบริหารสี่ล้อนะครับล้อไหนฟรีมันก็จะจับล้อนั้นนะครับส่วนยี่ห้อไหนจะทำให้ traction control ทำในงานได้ดีกว่ากัน ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับมีการเหลื่อมล้ำบางยี่ห้อก็จับได้ดีบางยี่ห้อก็จับได้เบาบางนะครับ วิธีการท่านต้องยืนนอกรถนะครับเพื่อนท่านถึงจะเห็นว่า traction control รถของท่านเป็นยังไงนะครับท่านอย่าเพิ่งไป รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับท่านลองให้คนอื่นขับถ้าท่านอยากรู้นะครับ หรือท่านจะลองขับก็ได้คนอื่นถ่ายที่ล้อแล้วเจอเนินแขวนดูนะครับอันนี้ Rocco สองศูนย์สองศูนย์นะครับ เนินพวกนี้นะครับดินลื่นนะครับแล้วก็สู้ด้วย คือมันก็ไม่ถึงชันมากนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย ท้ายห้อยนะครับท้ายห้อยแล้วก็เอียงนะครับการ การลองด้วย diff lock นะครับมันก็ไม่ขึ้นทริปนี้เราลองหมดนะครับอาวงอาวุธมีอะไรนะครับงัดเข้ามาใช้นะครับปิด traction control ได้ขนาดไหนผมเองก็นำเจ้า Sport Rider ไปนะครับ ไม่มี limited slip หลังแล้วนะครับก็เท่ากับระบบเฟืองท้ายของผมเป็นอิสระ นะครับสู้ได้ขนาดไหนอิสระพอไปเจอเนินแขวนนานๆปุ๊บก็ติดครืด นะครับผมจะเล่นวิธีเดิมก็คือถอยหลังครับแล้วแทงใหม่นะครับถอยหลังแล้วแทงใหม่ จุดนี้นะครับผู้ขับ หลงพวงมาลัยนิดนึงนะครับแต่ก็มีสาเหตุนะครับ <laughs> มีทากเข้ากระโดดเข้าไปในติดตัวขึ้นไปในรถนะครับก็เลยจำเป็นเสียจังหวะต้องเอาทากออกหน่อยนะครับ ไปป่าดิบชื้นอย่างนี้เรื่องทากหนีไม่พ้นนะครับ ถ้าให้การันตีว่าป่านั้นไม่มีทากก็คงไม่ได้นะครับทริปนี้เป็นทริป ปลายฝนนะครับต้นหนาวต้องเรียกว่าเป็นทริปที่ เราชิงมาท่องเที่ยวแรกๆเลยนะครับเพราะเส้นทางไม่ปรับเกรดนะครับเส้นทางยังไม่ปรับเกรดและเพิ่งหมดฝนนะครับก็ยังมีฝนบางๆอยู่นะครับเส้นทางเป็นร่องเป็นหลุมมากมายตลอดเส้นทางเลยนะครับก็พูดได้ง่ายถูกใจเรา สี่คูณสี่ เพราะประเมินแล้วก็ไม่เกินความสามารถของ สี่คูณสี่ Standard แต่ต้องเป็นยาง mud terrain นะครับหลังจากหมดในคลิปนี้นะครับช่วงนี้ที่ผมไปถ่ายคลิปนี้ เดี๋ยวทางหน่วยงานเขาก็จะปรับเกรดแล้วนะครับทริปนี้จึงเป็นทริปที่ ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้ยาง mud terrain เอ ที เนี่ยไม่รอดหรอกครับนะครับผมเห็นมาหลายทริปแล้วนะครับ เอ ที นี่ถ้าขึ้นเนินนี่ บอกตรงๆว่าไม่ว่าจะเป็นดอกไหนไม่รอดนะครับเห็นมาคาสายตาเพราะว่านำพาทุกท่านค้างในป่าคาเส้นทางมาแล้วในหน้าฝน นะครับคาเส้นทางหมายความว่าไงครับกางเต็นท์ก็ไม่ได้ นะครับฝนก็ตกไม่มีที่ราบเลยก็คาเส้นทางตรงนี้ครับก็ต้องนอนตรงนี้นะครับ นะใครถ้ามีเต็นท์หลังคาก็โชคดีหน่อยนะครับจะกางไปด้านข้างหรือจะกางมาด้านหลังก็พอได้นอนแต่พื้นมันจะเทๆเอียงๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไปป่ามากขึ้นผมก็จะรู้มากขึ้นนะครับป่าที่โหดๆทุกคันต้องมีวินบางครั้งเนี่ยหันหัวกลับมาช่วยไม่ได้นะครับ อ่ะกลับมาคุยเรื่อง traction control กันต่อ นะครับ traction control นะครับมันจะใช้วิธีการล้อนี่มันหมุนฟรีใช่ไหมครับข้างหนึ่งหมุนฟรีอีกข้างหนึ่ง เอ่อไม่หมุน มันก็จะใช้สมองกลนะครับคอมพิวเตอร์มันก็จะสั่งจับเบรกที่หมุนฟรีกระแทกแรงมาอีกข้างหนึ่งโดยผ่านดอกจอก นะครับ เอาเป็นว่า มันก็จะทำให้ล้ออีกข้างหนึ่ง พยายามหมุนคราวนี้นะครับสมองกลใครจะฉลาดกว่ากันนะครับขึ้นอยู่กับวิศวกรของยี่ห้อรถนั้นๆละนะครับ ยี่ห้อรถนั้นๆละนะครับงานนี้ถ้ามี diff จริงๆไม่รอดนะครับผมเองลองแล้วนะครับรถของบก.เป็น Sport Rider นะครับไม่มีคลิปมีภาพเพราะว่าทริปนี้ไปคนเดียวนะครับแล้วก็ขับเองนะครับก็เลยไม่มีใครถ่ายให้ ผมลองแล้วนะครับที่จะลองขึ้นด้วยอิสระสี่ล้อนะครับพอเนินแขวนก็ไปไม่ได้ลองยิง diff lock นะครับบางจุด คาเนินล้อหลังปั่นท้ายปัดนะครับไปไม่ได้ นะครับไปไม่ได้ ถ้าจะไปได้ต้องใช้วิธีการเดิมครับถอยและ take นะครับผมเองเล่นออฟโรดผมไม่ใช่ถอยและ take ผมไม่ต้องการให้รถช้ำนะครับผมต้องการเดินต่อไปนิ่มๆเบาๆนุ่มๆเพื่อถนอมรถนะครับ sport rider ก็อายุเยอะละสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ จะสู้รถรุ่นใหม่ๆที่นำหน้าเนี่ยนะครับอายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยรถนะครับ ก็ต้อง เล่นอาวุธครับของผมใช้ diff lock ก็ต้องเปิด diff lock หน้านะครับคราวนี้ถามว่าแล้วถ้า diff lock สี่ล้อล่ะล้อหน้าล้อหลัง สู้ traction control ได้ไหมอ๋ออันนั้น traction control สู้ไม่ได้ครับ traction control ยังไงก็สู้ diff lock ไม่ได้ครับถ้า diff lock หน้าหลังนั่นหมายหมายความว่าล้อมันหมุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีภาวะล้อฟรีส่วน diff lock นะครับส่วน diff lock ไอ้ส่วน traction control ยังมีภาวะล้อฟรีอยู่นะครับมันจะฟรีอยู่ประมาณสัก อาจจะหนึ่งวงล้อหมุนเข้าไปฟึดฟึดนะฟึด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 ประมาณนี้
สนับสนุนโดยกันแข้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์ slow ผลิตจากเหล็กหนา สองจุดแปด มิลลิเมตร ตัดด้วยระบบเลเซอร์ ขึ้นรูปพับขอบ พ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดี สนใจ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด แซด
traction control นะครับแม้จะร้ายกาจนะครับแต่ถ้าบางสถานการณ์ก็ไม่ได้นะครับผมพยายามจะบอกว่าอาวุธแต่ละอย่างนะครับของออฟโรดนะครับมันก็ต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับแต่สูงสุดของวงการที่เขาใช้กันก็คือ diff lock หน้าหลังครับ ขอสรุปอีกครั้งนะครับ diff lock มีกี่อย่างครับ ประเภทใช้ไฟฟ้านะครับก็ electronic lock ก็ใช้ไฟฟ้าสั่งการนะครับถ้าเป็นลมนะครับก็เรียก air lock นะครับถ้าเป็น พวกใช้กลไกนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้ใช้ ลมนะครับใช้การ หมุนต่างของล้อซ้ายและล้อขวาก็จะเป็นพวก auto diff lock นะครับซึ่งมีอยู่ใน เอ็ม จี นะปัจจุบัน auto diff lock ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะฮะแต่ก็มีบ้างนะครับที่ที่ที่ใช้ auto diff lock นะครับในท้องตลาดก็จะมียี่ห้อ Lock Light นะครับอีกหลายยี่ห้อนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น diff ที่ชอบ ใช้มนุษย์สั่งการนะครับคนเราบางคนไม่ชอบว่าอยู่ๆจะให้มันทำงานอยู่ๆจะให้มันหยุดโดยที่มนุษย์สั่งการไม่ได้นี่เขาบางคนเขาไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ก็เลยนิยม Air Lock กับ E-Lock นะ Electronic Lock กันมากกว่านะครับ บางสถานการณ์ traction control ชนะ ไปได้นะครับแต่คำว่าชนะแล้วไปได้นี่ผมกำลังจะบอกว่า เฉพาะรถที่มี diff lock แค่ล้อคู่หลังนะ นะครับอย่างเช่นรถโรงงานทั่วไป นะครับอย่างถ้าเป็น Revo เนี่ยเขามีคู่หลังมาให้ Ranger ก็มีคู่หลังมาให้ Raptor ก็มีคู่หลัง พลานุภาพพลิกโลกก็มีคู่หลังมาให้ไททันก็มีคู่หลังมาให้แต่คู่หน้าไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นอิสระนะครับหมายถึง diff lock คนที่เขารู้เขาก็ไปซื้อ diff lock ใส่ล้อคู่หน้า เพิ่มเติมนะครับ อย่างของบกสปอร์ตไรเดอร์ ก็ใช้ diff lock หน้าหลังนะครับข้างหลัง ใช้ไฟฟ้านะครับ electronic lock ก็คือ e-lock ข้างหน้าใช้ลมในการสั่งการก็เป็น air lock นะครับ อ่ะขอเชิญชมนะครับ ภาพเส้นทางไปเรื่อยๆครับ
หลุมตรงนี้นะครับมันลึกและเอียง มีหิน ต้องวางแผนกันว่าจะเอาอย่างไร โคล็อกโคโอ้ยล็อกโค ล็อกโคเดินเบาๆ พี่นภัสเบาๆมีคนอยู่ข้างหลังนะ มีคนอยู่ข้างหลังนะพี่นภัสเบาๆเดินเบาๆเลย traction traction
แต่ว่ามันเท่านี้ ลุงเกียรติเห็นล้อหน้าด้านขวาไหมครับลงร่องขวามาเลยเอาล้อหน้าด้าน
มาแล้วครับ
ลงร่องขวา
คุณกิตตลาดไทย สามจุดสอง ค้างไม่ค้างไม่รู้แต่เตรียมชุดมาแล้ว สิบสองโล ล้อเกาะขวาไว้อย่าปีน ถอยใหม่ถอยใหม่ถอยใหม่ โอ้เจอทากด้วยขึ้นเนินด้วยเป๋เลยจะขึ้นเนินหรือจะจะขึ้นเนินหรือว่าจะเอาทากออก <laughs> ขาเนินเลย <laughs> เสียจังหวะเลย อ่าเนี่ยลงล้อขวาลงร่องเลยครับแล้วก็ตามตามแนวเลยครับ อ่าเจอทากด้วยนะขึ้นเนินด้วย เสียกำลังส่ง อีกนิดนึงแล้วชุด ก็สี่สี่โลเนี่ยแหละครับสี่โลเกียร์สอง ครับตรงนี้มีหลุม ใส่นิดนึงปั๊บปั๊บ แค่ เบาเบาไปเรื่อยๆ
บ้าบ้าถอยนี่ครับยกไม่ได้ครับต้องยก ตามกล้องเลยครับ อ่าถอยอีกนิดนึงถอยนิดนึงครับถอยนิด ถอยอีกถอยถอยถอยครับถอยนิดนึงถอยนิดนึงนิดนึงอ่าพอแรงนะครับ ทีนึงก็ได้ อ๋อ ลองลองลองยังยังไม่ต้องดึงครับแต่ว่าเหยียบนิ่งๆไปครับกดยาวๆไป กดคันเร่งไปเลยครับ เกียร์สองก็ได้ครับตกไปเกียร์สอง
ล้อแขวน traction ไม่พอ
ลองลอง diff ก็ได้ครับถอยแล้ว diff ท้องก็ไม่ติดนะติดกล้วยหรอกติดกล้วย
Traction ไม่พอคุณแอด
ลองจะลอง diff ไหมครับ
diff เลย โอเค ขุด
พอพอ
ไม่มีใครหิวข้าวเที่ยงเลยไหม
บ้านนี้อยู่
เฮ้ยพี่แอดควันออกปาก
ใช่มันมีควัน
ควันออกปาก
ไม่มันมีควัน
ต้องมีควันอากาศเย็น เดี๋ยวตัวเราเนี่ยร้อน
เอาเลยครับ สนับสนุนโดยล้อแม็กดีเซล ล้อแม็กคุณภาพส่งออกทั่วโลก โดยมิตรไทยแอนด์วิวจังหวัดลำปาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า สอง